สวัสดีครับ ยำแยมมาแล้วครับผมวันนี้ยำแยมมาแล้ว นี่ยำแยมขั้นแขวครับ เป็นยัง กัดแมงทุกคนเลย ผู้ใดเดมือมากัดหมดเลยกัด ยำแยมมากัดมือ มีกัดมือยังอ่า กัดมือทำไมกัดมือทำไมครับ แม่งกัน เอาเมียกัดมือทำไม ไม่ไม่ได้หยอกกันเลยอันนี้อันนี้เริ่มจริงแล้วนะเริ่มกัดจริงแล้วนะหนู ไอ้เหี้ยมันเริ่มกัดจริงอะ เริ่มกัดจริงเริ่มไม่เริ่มไม่หยอกอะ ตีปากมัน ดราม่าเลยตีปากหมา ตีปากหมาดราม่านะ
ตีมัน ตีมาเลยนี่ตีมันตีมาเลยนี่ ดีดหูมัน ดีดหูมันเอ้า
เอาดิเอาดิ กัดดีๆเลยกัดดีๆเลย
ดีดหูจุ๊บ ดึงขามัน
เริ่มกัดจริงแล้วแมว มันเริ่มกัดจริง มันกัดจริงเหรอวะ
ตีมันเลย
เริ่มกัดจริงอ่ะอ่ากัดจริงอ่ะ กัดจริงแล้ว กัดจริงแล้วกัดจริงแล้ว กัดจริงแล้ว โดนกินปากเข้าไปทีเดียวสลบเลย โอ้เหม็นใช่ไหมยำเหม็นเนี่ย ยำเหม็นมาละ ย้ำ เข้าไปแล้ว เข้าไปกันหมดแล้ว <laughs> เข้าไปกันหมดแล้วย้ำย้ำกัดคนนั้นคนนี้เข้าไปกันหมดแล้วเขาไม่เล่นด้วยแล้ว เขาไม่เล่นกับย้ำย้ำแล้ว ว่ายำย้ำชอบกัดไง ไม่อยากย้ำ ไม่มีใครแล้วไปแอบดูใครอ่ะ มีใครให้แอบดู มีแล้ว